โอ้ ฉากสุดสวยงาม ฉากนี้คือโคตรสวยงาม สวัสดีครับ ผม Top Hat ตอนนี้ Stickman ยังไม่มานะครับ ไม่เป็นไร อยู่กับผมก่อนละกัน วันนี้ ผมจะมาเล่น World of Tanks ภาค Beast แล้วกัน ขอเล่นอย่างนี้ครับ แน่นอนว่า ช่องนี้จะเนี่ยเล่นเกมนี้เป็นหลักนะครับ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลา ผมเลือกกันเลย จะเลือกรถถังคันไหนดีเนี่ย ระหว่างรถถัง T3485 ของสหภาพโซเวียตหรือรัสเซีย กับ เซอร์แมน Easy 8 ของสหรัฐอเมริกา กับรถถังไทเกอร์วันของนาซีเยอรมัน ดูจากสภาพแล้วนะ ผมคิดว่าผมเลือกของ นาซีเลยดีกว่า ว่านาซีเป็นรถถังขี้โกงอยู่แล้ว มา เริ่ม โอเค สาเหตุที่ผมต้องเล่นในคอมเพราะว่าเล่นในคอมมันค่อนข้างง่ายกว่า ในมือถือนี่คือโอ้โหเลื่อนกระบาลมือจะแตก โอเคผมย้ายแป้นพิมพ์ก่อน เสียงใครเฮ้ยศัตรู ยิงใส่มันเลย ว้ายเฮ้ย นี่เน่ ความบาดเจ็บสาหัสของรถถังคือการโดนยิง นี่ โอ้ย รถถังเราโดนยิงรถถังไทเกอร์วันโดนยิงทำไงดี ยิงคันที่มันเราเห็นก่อนแล้วกัน โอ้ยิงวืด เดี๋ยวนะเพื่อนช่วยยิงไง รถถังกระป๋อ เอาล่อในหลังทิ้งกันดีกว่า ยิงสิยิงอัน เอา ก็ชิป เพื่อให้เล็งง่าย ตอนเองผมหัน ก็ กระสุน ก็เลย อ๋อ รอดีกว่า โอ้โห แย่มากแย่มาก รถสั่งนี่ขนาดผมยิงไม่ใช่ส่วนแดงเนี่ย นี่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  sniper แห่งปีรถถังโอ้ย รถถังพังแล้วคันแรกคันแรกคันแรกเลยแต่รถถัง หน้าม่องถังหัวป้อง เด็กแล้วปึ้งนี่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 รถถังไทเกอร์วันของนาซีไม่เคยแพ้ใคร นี่ ก็ตูมโดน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 ถอยโอ้โหเกือบผ่านหัวไม่แค่1 เซนติเมตร เพื่อนของใครไหมผมจะ เลงเรียบร้อย โอเคเราจัดการส่วนที่เหลือโอเคหมดแล้วหมดแล้วทางฝั่งนี้ ไปจัดการส่วน ระเบิด รถถังปีรถถังโง่ โอ้โหกระสุนเด้ง ส่วนเกาะบาสุดหนาวของข้าสีนะไอ้รถถังปีศาจปืนเสียหายเรียบร้อย เกาะ โอ้โหเกาะ รถถังม่องรถถังม่องนี้ ตีผมหน่อย เรียบร้อยเรียบร้อยไม่ต้องแล้วโอเคตอนนี้ก็เหลือคันนั้นสุดท้ายแล้วคัน รถถังของสหภาพโซเวียตเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รถถังของอเมริกา เย้รถถังของอเมริกา พวักไม่ตาย เรียบร้อย เรียบร้อยผมชนะผ่านไปได้ไงได้เลย yes จำไว้ว่านี่คือตัวเรื่องครับผมไม่เล่นก่อนหน้านั้นนานแล้ว แล้วผมก็เล่นผ่านทาง Steam เป็นครั้งแรกด้วย นี่คือครั้งแรกที่ผมเล่นเกมใน Steam ก็คงเล่นแค่เกมนี้เกมเดียวแหละเกมนี้ก็กินพื้นที่ไปเยอะพอสมควรแล้ว แต่ว่า ผมมีความศรัทธาในรถถังของนาซีอ่ะ ต้องนาซีครับ โอ้โห ปกครองแบบเผด็จการครับ ประเทศ Top Hat ก็ปกครองแบบเผด็จการเหมือนกัน ว่ารถถังแบบเผด็จการแบบเนี้ย ผมชอบ เริ่มเลยรถถังกระป๋อ ว้าวรุ่นเดียวกับเราเลยนี่หว่ารถถังสุดยอดแห่งปี 2018 ไอ้นี่คือรถกระป๋อคันหนึ่งนะ รถกระป๋อที่ ใช้ตีนตะขาบแทน ล้อรถธรรมดา มาแล้วศัตรูยิ่งกว่ารถกระป๋อ รถกระป๋อที่กากสุด เรียบร้อยยิงเข้าด้วยนาซีนาซีแข็งแกร่งสุดนาซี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 พวกเรียบร้อยตีนตะขาบเสียหายแล้วก็ระเบิดไปด้วยรถถังสุดกากครับ รถถังที่กากสุดคือรถกระป๋อนะครับโอ้ยศัตรูเห็นอยู่หลังปืนพุ่งหน้าไปเลยหน้าเลย WA เห็นนะอย่าคิดว่าผมไม่เห็นเอ้ยโอ้มา ใกล้ขนาดนี้ก็ยิงใกล้ๆเลยครับ โอ้โหกอกกากยิงไม่เข้า แกก็ยิงวืดโคตรกากผมยังเลื่อนไม่ลดเลย โคตรกาก รถถังพวกนี้โคตรกากเลยยิงเจาะไม่เข้ายิงวืดอีกเนี่ย กากมาก อ้าวทำไม มาแล้วจ้า เดี๋ยวสวัสดีครับคุณรถถัง ตาย เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยแล้วอย่าตายนะ ยิงอัดหัว รถถังชีวิตจริงว่าเขาคงไม่ยิงกันแบบนี้หรอกคือยิงกันแบบติดกัน แย่ กระสุน ติดหรอ มันมีรถถังชิ้นไหนหรอกที่มันจะยิงกันแบบนี้ก็คือยิงแบบ ติดโอ้โห นี่คือมาเป็นรถกระป๋อดีไหมฉันก็คือกระป๋อเหมือนกันแหละเรียบร้อยแกควรเป็นรถกระป๋อนะ ว่า เอยิงวุดมา ชัยชนะ yes โอ้ รถกระป๋อนะ กำลังประสานข้อมูล กำลังประสานข้อมูล เรียบร้อยความสำเร็จการลบ แบบนี้ได้เลื่อนฐานะของคุณแล้ว มา อีกหนึ่งรอบ เรามีความเชื่อมั่นในของคุณนาซีเยอรมันโอ้เริ่มเป็นโครงเป็นร่างแล้ว ยิงไปเลยนาซีของเรา เราชอบรถถังนาซีนะครับ โอ้โหถังรุ่น X โคตรแข็งแกร่งอะ มา เราใช้รถถังไทเกอร์วันนะนี่ไทเกอร์131ฮู้ไทเกอร์นี้จะเป็นรถไทเกอร์ที่รุนแรงมาก นี่อะไรเนี่ยรถกระป๋อเหรอทำไมหัวมัน แย่ยังไงวะเนี่ย โอเคเขาบอกว่า คำแนะนำที่ แนะนำทางยุทธวิธี โอ้อันนี้ผมเข้าใจผมเคยเล่นเกมในมือถืออยู่ผมก็เข้าใจนี่อย่างดีเลย มันก็คือว่าเราควรติดอยู่กับพันธมิตรเพื่อกำจัดฝ่ายศัตรูได้อย่างรวดเร็วก็คือเราต้องควรอยู่ใกล้ๆกับอีพวกนี้เนี่ยสี่คนอย่างนี้อย่างดีอยู่ ถ้าอยู่กันคนเดียวคือโดนศัตรูยิงตายแน่นอนครับ เนี่ยเปิดมาเพราะว่ามันคงไม่มีรถถังคันไหนหรอกที่มันยิงไงประชิดกันขนาดนี้ ยิงเวิร์ดเอกเราควรเล็งโดยใช้ sniper เพราะมันจะแม่นมาก โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้รถถังกระป๋อ โอ้ยโอเคเข้ามาแล้วก็อย่าคิดจะหนี โอ้ เจ็บไม่เข้าด้วยนะรถถังไทเกอร์กากสุดในโลก โอ้ย นี่รถถัง โอ้โห โคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บเรียบร้อย ก็เลยขึ้นด้านหลังโอเคด้านหลังจัดการไปเราจัดการฝั่งด้านหน้าเอง ทำไมรถกระป๋อคันพวกนี้มัน ไม่ฉลาดเนี่ยมันเล็งมันไม่หันพวก มันเห็นเราแล้วครับมันเห็นเราแล้วครับ เล็งนี่โดนถังเชื้อเพลิงจนได้คือน้ำมันรั่วแน่นอน แล้วมันก็จะขยับไม่ได้นี่โดนอีกหนึ่งรอบน้ำมันถ้าไม่น้ำมันหมดคือจบเลยคือ อยู่นิ่งแล้วก็โดนศัตรูกำจัดไปอย่างง่ายดายถ้าเป็นเกมจริงผมว่าไม่น่ารอดละ อย่าขยับอย่าขยับ ไอ้คันนี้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  พวกยิงโดนล้อ ห้ามันกากมันกากมันกากมันยิงโดนแต่เกาะหนาของเรา เรียบร้อยเหลือสองคัน คันหนึ่งอยู่ฝั่งขวาอีกคันหนึ่งอยู่ใกล้เราเลย ขยับไม่ได้แล้วมันขยับไม่ได้แล้ว ยิงเกาะหลัง เราควรยิงตีนตะขามไหม หรือว่ามันจะมาพุ่งชนเราวะ มันพุ่งชนมาเราจริง ยิงโดนตีตะขาบก่อนตีตะขาบเสียหาย พุ่งชนมาเลย เอี้ย โอ้โหโคตรแรงควัก รางกระสุนระเบิดเรียกว่ารางกระสุนระเบิดคือยิงโดนจุดที่กระสุนมันเตรียมอยู่แล้วบุ้ม บุ้มบุ้มบุ้มแล้วถังระเบิดตาย โอเค ผ่านจนได้ ไม่เหนื่อยหรอก โอเค ยอม ว่าผมใช้โน้ตบุ๊กนะครับ โอเคเรียบร้อย ได้ยกระดับพลตรี การฝึกยิงกระสุนจริงสำเร็จแล้วเรียบร้อยครับได้โกดังของตัวเองนี่คือโกดังของตัวเองครับทำได้ดีมากโอเค ปลดล็อกหมดด้วยนะ เกมค้าง มาต่อมาเราต้องเลือกนะว่าจะเอาประเทศไหน ถ้าเอาตามจริงคอนเทนต์ช่องเราเนี่ยนะเราก็จะเลือกทุกอันแหละครับเนี่ยตั้งแต่อเมริกาไปจนถึงฝรั่งเศสเลยว่าใครสามารถอยู่ได้นานสุด ว่า เลือกตามคลาสครับเราต้องเลือกของอเมริกาก่อนเลย รถถังอเมริกาตัวเลือกที่ เยี่ยมได้รับ แล้วรถถัง M2 Light Tank คือรถถังขนาดเล็ก รถถัง M2 ของสัญชาติอเมริกา เป็นรถถังที่นั่นว่า โอเคติตเลียวนะติตเลียว แล้วก็มา เริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลา โอ้เราใช้แค่คันเดียวนะดูคนอื่นเนี่ย T26 แวนทริป B PS 2โอ้โหคันนี้คันก๊อปมา 100% เลยแล้วดูขนาดรถถังสิดูสิครับ โอเค ข้อดีของเกมนี้ก็คือมันไม่กินพื้นที่เยอะเหมือนเกม World of Tanks อันแบบ ปี 2010 เอาไม่เราเข้าเกมช้า แล้วทางรุ่นพี่ออกไปก่อนตั้งนานแล้วไม่เป็นไรถ้าเรา จะ ออกไม่เขาบอกว่ายึดพื้นยึดฐานได้ครับแต่ว่าถ้าเรายึดฐานเราจะตายก่อนไหมครับท่านหัวหน้า ทั้งนี้เราควรยิงใส่เพื่อเก็บค่าประสบการณ์เกี่ยวนะครับท่านหัวหน้า เราควรที่จะ เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนมันยิงแบบ ปิงปิงวะ ว่า โอ้ยมันเป็นรถถังแบกกระสุนหลายหมื่นนัดครับ แบบ ก็รู้สิครับรถถังกาขนาดนี้มันจะต้องเด้งออกเป็นธรรมดาแล้วครับแล้วคุณจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย อ๋อมีการแจ้งทางการว่าเราเล็งไม่เข้าเลยครับเราเล็งไม่เข้านะท่านหัวหน้า แล้วก็ ปึ้ง โอ้ยิงเข้านิดเดียวเองรถถังคันนี้กากกดตากากกด รถถัง minigun รถถัง minigun ของเรามาแล้วครับรถถัง Gatling gun ปึ้ง ไม่ตายด้วยรถถังกาก เรียบร้อยรถถัง Gatling gun นะตรงนี้ดีกว่าเราตายแน่ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทีมแล้วมันกาต้อง เดี๋ยว เราไม่ดวงแย่ขนาดนี้ดิช่วยด้วยช่วยด้วยรถถังกากอย่างเรายังจะไปสู้ไอ้พวกนี้ได้ไง เดี๋ยวเราตายแน่เพื่อน จิมมี่เราตายแน่ เราไปช่วยเพื่อนกันไหม ไปช่วยเพื่อนกันหรือช่วยใครก็ได้ ไม่เราตายและจะมัวแต่ขยับอะไรรู้น่ะ ก็เราสั่งผมมันกากสิถ้าเกิดของผมแข่งกันเนี้ย มันก็ไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหม โอเคเตียงขามันเสียหายแต่ว่ามันมีระบบซ่อมอยู่ก็ไม่ต้องกลัวมันไปครับ โอ้เพื่อนเราก็เผลอไปยิงหนึ่งนัดใส่เพื่อนนะ เฮ้ยน้ำมันรถถัง เยอรมันหรือเปล่าเนี่ย เยอรมันรุ่นหนึ่งเฮ้ยทำไมมันมีหลายคำนะวะ Gatling gun ปืน Gatling gun ยิงได้ห่วยแตกมากสำหรับเองนะ ไม่ใช่ผมปืน เดี๋ยวผมยิงวืดหมดเลย ทางนี้เราข้ามยิงใกล้ไหนเนี่ยถังไม่ออกมา กระสุนจอกจริงด้วยจอกจนมันเลือดเหลือแปะ มาแล้วจ้า ตอกฝาโลงมันหมายถึงอะไรก็คือเราตอกประตูหน้าบ้านรถถังมันเลยนะ แล้วข้อเสียของรถถังแบบมันยิง3นัดคือผมจะบอกเลยนะข้อเสียหลักเลยกระสุนอย่างเบา ปึ๊กนี่ต้องชนดีกว่าแต่ว่าชนก็จะโดนยิงตายก่อนนะครับ อย่าคิดจะขยับอย่าคิดจะขยับขอบคุณมากรถถัง เยอรมัน โอ้ถังอเมริกา เนี่ย อัตราการยิง วิจัยต่อ ออกรบ ทะเลทราย โอเค ออกรบกันเลย ครับผมจะออกรบแล้วครับ โอเคมาโอเคมา ระวังนะเพื่อน นี่คือรถกระป๋อของแท้นะ เพราะว่ารถขนาดนี้รถกระป๋อคันนี้มัน เล็กกระปึงเดียวเองดูสิบ้านหลังใหญ่ๆมันก็เข้ากับรถของเล่น อย่าแต่จริงมันก็ใหญ่แหละถ้าเกิดมันเทียบกับในชีวิตจริงกับคนจริงอะ จริง เดี๋ยวทำไมรถถังคันนี้มันยิงได้ทีละนัดหรือว่าเราเผลอไปยิงหลายนัดก่อนหน้าแล้ว เอ้ยมันหายแล้วแสดงว่าน่าจะบั๊กแหละเกมนี้น่าจะบั๊ก ไม่นะบั๊กน่าจะตอนแรกโอเครถถังเราก็ยิงปกติดีถ้าก็ดีผมดีใจรถถังเรามัน ยิงปกติ โอเคมันยิงปกติผมชอบ ถามว่า มันยิงมันยิงมืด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  วันที่จะ ปึ้งอุ้ย โอเคเราแล่นจนมันโดนกระสุน จุดเกาะหนานะ โชคดีไปครับ ลืมไปว่าที่ไม่ใช่รถถังแกทเทอริงกันอีกต่อไปแล้ว โอ้วิ่งเลยดีกว่า กด 4 กด 4 กด 4เพื่อสูบ เราหัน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  เราหัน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 เพื่อจะเล็งเล็งเซ โอ้โหไม่ทันได้เล็งไม่ลงได้เล็งเลย ก็ ป้อมรถกากนะ ไม่ส่งไม่ซ่อมแล้วชน ยิงมาเลยจ้า เข้าเกมบ้าอะไรผมยิงแล้วมันไม่ตาย ควัก yes ไม่นะนาซีจะมายึดไม่ได้นะนี่มันรถถังอเมริกา ไม่ใช่อเมริกาคือรถถังของเรานะครับ เจ็บเหลือเกิน เจ็บมากเรียบร้อย ตายหมดทั้งแก๊ง yes ชนะ โอ้ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่า ยังไงดี โอเค คลิปแรกของเกม World of Tanks Beast นี้ก็คือ เราผ่าน tutorial ไปดีกว่า ผ่าน tutorial ไปให้ได้ก่อน ผ่าน tutorial ไปก่อน ก็คือผ่านการฝึกซ้อมแหละ จนกว่าเราจะสามารถเล่นได้ตามอิสระแล้วอะ นี่ยังอยู่ขั้นตอนฝึกซ้อมเลย โอ้โห เนี่ยข้อดีของการเล่นในคอม ไม่ใช่ในคอมดิโน้ตบุ๊ก ติภาพจอกว้างในกว่ามือถือมากเลยเนี่ย ผมมองเห็นศัตรูได้ตั้งนู่นเลย ถ้ามือถือนี่กว่าผมมองผมไม่ทันนี่มองด้วยซ้ำผมเอาแต่ควบคุมตัวละคร ไม่เชิงว่าทุกตรงเรียกว่าควบคุมรถถังไม่ให้มันยึด ให้มันสำเร็จก็ต้องยิงทวกรถถังของประเทศอะไรอ่ะ ไม่คุ้นหน้าเลย น่าจะโซเวียตแหละฝั่งของสหภาพโซลัส สหภาพโซลัสเหรอ มีด้วยเหรอ มีแต่โซเวียตสหภาพโซเวียต ชน ทำไม ฉันยังบางเลย อย่าคิดจะยิง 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 ทางไทเกอร์วันไม่ใช่ Tiger One คือเราตายแล้วครับ วิ่งผ่านมา ทำยังไงดีทำยังไงมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโอ้ย เราหนีดีกว่า ทวก สูบครับสูบครับ รู้สึกเหมือนจะมีใครมาตามยิง เรียบร้อยยิงโดนตะขาบ ของรถถังไม่ รถถังตาย รถถัง เพื่อนเราตายไปแล้วครับหนึ่งคัน ถังเวน อะไรมันจะมาพุ่งชนเราเหรอวะ ไม่มันมายิงเรา ครับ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  ครับผู้บัญชาการเดี๋ยวจะหาเป้าหมายให้ท่านยิงครับ รถจิมมี่คันเล็กนี้ไปดีกว่า เหลือแต่ รถถังของเยอรมันมันจะดีอันเนี้ยคือยิงได้ไหม ปึ้ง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 เรียบร้อยครับ ชัยชนะข้าศึกถูกทำลายหมด เรียบร้อยเราสามารถวิจัยเป็นรถถังขั้น มือสองแล้ว เย้โอ้โห อะไร โอเค เย่เซิร์ฟนี้รถถังขั้น2คือรถถัง ผู้นำนะ ด่านนี้ค่อนข้างเกลียดเลยรถไฟมรณะรถทางรางรถไฟมรณะ เออ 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 ถ้า
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
โอเค ถ้าใครอยากให้ผมเล่น World of Warship หรือ World of Plan เดี๋ยวผมอาจจะต้องเล่น เกมพวกนี้ในโทรศัพท์นะครับ ถ้าเกมใน2อย่างนี้ไม่มีในโทรศัพท์ผมก็คงล้มเลิกไปดีกว่าครับ แต่ว่า World of Warship มีแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมขอคิดก่อนว่าผมจะเล่นไหม เดี๋ยวไม่ใช่สิต้องเรียกว่าเดี๋ยวผมหา World of Plan ก่อนแล้วกันว่าถ้ามันยังไม่มีก็ถือว่าเรายังไม่ต้องเล่นแล้วกันนะครับ ถือว่าเกมเราล้มเลิกโปรเจกต์ไปเลยแล้วกัน แต่ว่าเราเล่นอันที่มันยังมี ถ้าใครอยากจะให้ผมเล่นได้ก็เดี๋ยวผมลองไป เติมพื้นที่ก่อน แต่ว่าดูเรื่องนั้นคืออนาคตนะครับ เรามาสนใจเรื่องปัจจุบันนี้ก่อน เฮ้ยศัตรูอย่ายึดฐานนะกระเปาะ กระป๋อมาก ยิงโดนป้องเลย มัน โอ้โห แรงเอาเรื่อง ถังรถกระป๋อรถกระป๋อกระป๋อ โอ้โหกระป๋อโคตรกาก เดี๋ยวโอ้โห เรียบร้อยคันที่เราต้องการจะให้มันพังก็ พังเลย เราวิ่งดีกว่าว่าเราอยู่แนวหน้าศัตรูเลย อันนี้ที่แปลสินะรถถังขยับอยู่แต่ว่ายิงทำไม กระสุนสะท้อนต้องวิ่งชนครับอย่า อู้เจ็บแทน ซ่อม ทางนี้เราหนีเลยดีกว่า